โรมาโน่ฟันธงความเป็นไปได้ในดีลของ Liverpool กับตูรามในครั้งนี้ หากราคาดีเหลือเกิน Liverpool ตาลุกวาวเซาแธมป์ตันพร้อมปล่อยลาเวีย 50 ล้านปอนด์ในครั้งนี้นะ อย่างเป็นทางการเปเชคว้าอูกาเต้เป้าหมาย Liverpool และก็ chelsea เป็นที่เรียบร้อย จิเอโก้ บายเซติก นูเยสเป็นแข้งกลุ่มแรกที่เข้าแคมป์ปรีซีซั่นกับทาง Liverpool
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้นะผมทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier one ได้ออกมาเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวของ Liverpool สโมสรชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับเคฟเฟนตูรามกองกลางของนิชที่ตกเป็นข่าวกันในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยหงแดงได้ตัวอาเล็กวิชแม็กอาลิสเตอร์และก็โดมินิกโซบ็อกไซนะฮะมาร่วมทีมในราคา 95 ล้านปอนด์และพวกเขาก็มีข่าวให้ความสนใจกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะฮะจากการรายงานล่าสุดของโรมาโน่ผ่านพอดแคสต์ของตนเองที่ใช้ชื่อนะว่า Here We Go ได้มีการยืนยันท่าทีของ Liverpool นั้นเปลี่ยนไปแล้วซึ่งณตอนนี้สถานการณ์ของเคฟเฟนตูรามนั้นลดความร้อนแรงลงไปเพราะเขาถูกมองว่ามีค่าตัวที่แพงจนเกินไปไม่ใช่เพียงแค่นิชเท่านั้นแต่รวมไปถึงเรื่องของเงินค่าเหนื่อยกันอีกด้วยดังนั้นในเวลานี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแต่นักเตะยังคงได้รับความชื่นชมอยู่ตลอดโรมาโน่ได้กล่าวทิ้งท้ายในครั้งนี้ Liverpool เริ่มมีความหวังในการคว้าตัวโรเมโอ ลาเวียกันอีกครั้งโดยเซาแธมป์ตันปักป้ายขายไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทาง Liverpool ทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจะมีความคาดหวังในการคว้าตัวโรเมโอ ลาเวียกองกลางเซาแธมป์ตันทีมน้องใหม่เดอะแชมเปี้ยนชิพกันอีกครั้งหลังต้นสังกัดนักเตะมั่นใจนะว่าจะปล่อยตัวพวกเขาในราคาไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาลาเวียนั้นทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับนักบุญในรายการที่ผ่านมาแม้จะไม่สามารถช่วยทีมให้รอดพ้นจากการตกชั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้จนได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปนั่นทำให้ทางสโมสรมองเห็นโอกาสที่จะทำเงินกับแข้งรายนี้โดยพร้อมที่จะปล่อยนักเตะในราคาที่ไม่น้อยกว่า 50 ล้านปอนด์ทั้งนี้ทีมที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลาเวียก็คือเชลซี อาร์เซนอลและก็ Liverpool ซึ่งในรายของทัพปืนใหญ่เพิ่งได้ตัวเดแคนไรท์เนี่ยมาเสริมทัพขณะที่หงแดง Liverpool ก็ได้ตัวโดมินิกโซบ็อกไซมาร่วมทีมทำให้โอกาสทุ่มเงินคว้าตัวกองกลางเข้าทีมมาเพื่อจะเพิ่มอีกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ยากก็เป็นได้แต่นั่นไม่ใช่ปัญหากับทางนักบุญหากว่ามีสโมสรที่อยากได้ตัวลาเวียมาร่วมทัพพวกเขาก็พร้อมจะเจรจาทันทีแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขหรือว่าราคานักเตะ 50 ล้านปอนด์ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะยอมปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมนั่นเองในครั้งนี้ โดยกันนี้ประที่ 3 ในรอบ 2 วันเปแอสเชดึงมานูเอลอูกาเต้ที่เคยเป็นเป้าหมายของทั้ง Liverpool และก็ chelsea มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยหลังจ่ายค่าตัวให้สปอร์ติ้งลิสบอนราว 60 ล้านยูโรโดยปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันในการคว้าตัวมานูเอลอูกาเต้กองกลางดาวรุ่งทีมชาติอุรุกวัยมาจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคมซึ่งดาวเตะวัย2ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนและก็ทีมชาติอุรุกวัยทำให้ได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรในยุโรปทั้งเปแอสเช Liverpool และก็ chelsea อย่างไรก็ตามทั้งสองสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างจริงจังทำให้สุดท้ายแล้วเป็นทีมเมืองหลวงแดนน้ำหอมที่ได้ตัวของทีมโดยเซ็นสัญญาในการค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอะแพรงเป็นเวลา 5 ปีหรือจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2028 สำหรับค่าตัวของอูกาเต้อยู่ที่ประมาณราว 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,280 ล้านบาทและนับเป็นแข้งหน้าใหม่รายที่ 3 ในรอบ 2 วันของปารีสหลังเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพิ่งจะดึงมาโกอาเซซิโอกองกลางดีกรีทีมชาติสเปนและก็มิรานสกิเนียเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสโลวาเกียมาเสริมทัพแบบไม่มีค่าตัวทั้งคู่ในครั้งนี้ Liverpool เดินหน้าสตาร์ทเครื่องเต็มทีมนะฮะเพื่อสู้ศึกในรายการหน้าแล้วซึ่งล่าสุดหงแดง Liverpool ได้ประกาศรายชื่อ 8 คนแรกต้องเข้ามาเก็บตัวในช่วงปริสั้นก่อนเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆจะเริ่มต้นในวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมเป็นต้นไปซึ่งมาเตรียมปรีซีซั่นพร้อมกันกับนักเตะ Liverpool ในเกมชิงรางวัลกับการแข่งขันฟุตบอลได้ที่นี่เลยนะซึ่งสื่อท้องถิ่น Liverpool เอ็กโคได้เปิดเผย 8 แข้งกลุ่มแรกที่จะเข้าแคมป์ประกอบไปด้วยอาเดรียน ดิเอโก อัลคันทารา ฟาบินโญ ชูเอลมาติฟ โจโกเมส คาวิน นูเยส นัทฟิลิฟ และก็สเตฟานไบเซติกในครั้งนี้ฉะนั้นจะค่อยๆให้แข้งหลักคนอื่นทยอยตามมาและในรายของ2แข้งใหม่อย่างทางอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กับโดมินิก โซบ็อกไซจะปล่อยให้กลับไปเคลียร์ธุระส่วนตัวกับสโมสรสาวเก่าแล้วมาสมทบในวันอังคารที่ 11 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ สโมสรอันอารีทีมชื่อดังในลีกซาอุดิอาระเบียกำลังเตรียมที่จะ จำความฝันในตำนาน Liverpool อย่างทางโรเบโต ฟิมิโนและก็ซาดิโอมาเน่กลับมาจับคู่เป็นกองหน้าสุดแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางอันอารีนั้นทำการติดต่อไปยังเอเจนต์ส่วนตัวของซาดิโอมาเน่และก็ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับกองหน้าชาวเซเนกัลรายนี้พิจารณาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้เหลือแค่แต่ว่ามาเน่นั้นจะตอบรับข้อเสนอดังกล่าวของพวกเขาหรือไม่ซึ่งทางอันอารีก็เชื่อมั่นได้เลยว่าโอกาสสูงพอสมควรเลยทีเดียวที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้โดยการรายงานนี้มาจากทางฟลอเรียน แพชเชนเบิร์กสายข่าวชื่อดังจากทางสกายสปอร์ตเยอรมนีออกมาให้ข่าวเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา บอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของซาดิโอมาเน่นั้นกำลังถูกกดดันอย่างหนักให้ต้องย้ายออกจากทางบาเยิร์นมิวนิกแม้ว่าตัวของมาเน่นั้นมีความต้องการที่จะอยู่ค้าแข้งกับทีมเสือใต้จนครบสัญญาก็ตามทีแต่จากเหตุการณ์ที่มาเน่มีเรื่องฟาดปากกับทางลีรอยซาเน่ทำให้ทางสโมสรตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ต้องการเก็บกองหน้ารายนี้ให้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปอีกแล้วซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้ของตัวของมาเน่นั้นกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมทั่วทั้งยุโรปโดยทางฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กคาดกันว่าซาดิโอมาเน่กำลังจะย้ายออกจากทางบาเยิร์นมิวนิกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ และตอนนี้ทางด้านของสโมสรอันอารีก็กำลังรุกหนักในตัวของกองหน้ารายนี้เป็นอย่างมากและต้องการจะได้ตัวซาดิโอมาเน่กลับไปเล่นร่วมกันกับทางโรเบโตฟิมิโนอีกครั้งในลีกซาอุดิอาระเบียในฤดูกาลหน้าซึ่งนั่นก็คือแผนการเสริมทัพผู้เล่นตัวรุกของพวกเขาในเวลานี้แม้ว่าตอนนี้ข้อเสนอดังกล่าวนั้นจะถึงมือซาดิโอมาเน่แล้วก็ตามทีแต่ก็ยังไม่มีคำตอบออกจากปากของมาเน่แต่อย่างใดว่าจะตอบตกลงย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้หรือไม่ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดบน Twitter ส่วนตัวของเขาเมื่อวานนี้โดยกล่าวว่าสโมสรอันอารีทำการยื่นข้อเสนอระยะเวลา 3 ปีให้กับทางซาดิโอมาเน่พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ข่าวที่ออกมานั้นไม่ได้ระบุเลยนะว่าจะได้รับค่าเหนื่อยสักเท่าไหร่กันแน่แต่ก็เชื่อได้เลยว่าต้องมากกว่าที่ตัวของเขานั้น รับอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกในเวลานี้อย่างแน่นอนและตอนนี้ทางมาเน่ก็ขอเวลาทบทวนข้อเสนอและจะตัดสินใจกันอีกครั้งในเร็ววันนี้แต่ก็เชื่อได้เลยว่ามีโอกาสสูงพอสมควรเลยทีเดียวที่มาเน่จะได้กลับไปเล่นร่วมกันกับทางเฟมิโนอีกครั้งที่อันอารีนะครับ chelsea เตรียมตั้งค่าตัวเบรวี่เคอร์วิลเซนเตอร์ฮาฟอนาคตไกลดีกรีแชมป์ทีมชาติอังกฤษชุดU21 ปีไว้ถึง 40 ล้านปอนด์หลังจากที่ Liverpool กำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวไปคุมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้โดย Evening Standard สื่อเมืองผู้ดีรายงานข่าวนะว่าช็อตบุรีเจ้าของสโมสร chelsea ไม่ต้องการจะปล่อยเคอร์วิลออกไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขานั้นปล่อยผู้เล่นในแนวรับอย่างทางคาริดูคูริบาลีและก็เซซ่าอาซิริโกต้าไปแล้วช่วงที่ผ่านมาเคอร์วิลนั้นตกเป็นข่าวพัวพันอย่างหนักกับ Liverpool โดยเจเก้นคล็อปอยากได้ตัวเขาเข้ามาทดแทนเฟอร์จิลฟันไดในระยะยาวแต่ล่าสุดทาง chelsea ก็พยายามทุกวิถีทางที่จะรั้งดาวเตะไว้สปีรายนี้เอาไว้โดยในฤดูกาลที่แล้วเคอร์วิลย้ายออกจากทาง chelsea ไปเล่นให้กับทางไบรตันด้วยสัญญายืมตัวและก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจากการลงเล่นรวมทุกรายการทั้งหมด 22 เกมแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าอนาคตของเจ้าตัวกับทางสิงห์บลูนั้นยังไม่ชัดเจนสำหรับทางเคอร์วิลนั้นเป็นเด็กลูกหม้อของ chelsea ที่ถูกดันมาอยู่ในทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2021 แต่ก็ยังไม่เคยลงสนามให้กับพวกเขาเลยแม้แต่เกมเดียวในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกๆคนครับ